ดีด้วยนะคะสำหรับสมาชิกที่ ต้องการจะเปลี่ยนธีมไลน์นะคะสำหรับคลิปนี้เลยเราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนธีมไลน์กันค่ะ โดยง่ายขอบอกว่าง่ายมากวิธีไม่ซับซ้อนกลั่นกรองมาแล้วนะคะ ก็ทดลองทำมาหลายรูปแบบเหมือนกันก็อันนี้คิดว่าเป็นอะไรที่ง่ายง่ายกว่าครั้งก่อนๆที่เคยลงคลิปไว้เนาะเพราะมันดูแบบ ซับซ้อนแล้วก็ทำไปทำมานะคะ โอเค อย่างแรกนะคะ อันนี้คือธีมพื้นฐานของเราเลยเนาะ ไปที่ ร้านค้าธีมค่ะ สำหรับธีมที่เราจะเอาลงนะคะ ก็ไปหาโหลดได้นะคะ ตามเว็บ Google อะไรอย่างนี้นะคะ ก็พิมพ์ไปว่าดาวน์โหลดธีมเนาะ อันนี้ ธีมใน Play Store เนี่ย ในร้าน <laughs> ในร้านค้าธีมเนี่ย Line Store มันจะมีอยู่แค่นี้ รูปแบบมันก็อาจจะไม่สวยมากนะคะ ก็ บางทีมันก็ไม่ใช่แนวของเราเนาะ แต่จะบอกว่าที่เขาทำไว้ให้ไปดาวน์โหลดเนี่ย มีหลายแนวมากแล้วก็เยอะมากนะคะ เลือกดาวน์โหลดบาวค่ะ รอดาวน์โหลดเต็ม โอเค ดาวน์โหลดเต็มเสร็จแล้ว เราก็ไปนี่ File Explorer นะคะสำหรับเครื่องใครที่ไม่มีก็ลองดูโปรแกรมอื่นก็ได้นะคะ แต่ถ้าเครื่องใครมีแบบนี้มันก็จะง่ายหน่อยนะคะ ไปตรงดาวน์โหลดค่ะ ติดตั้งค่ะ แล้วก็ติดตั้ง <laughs> อันนี้ตั้งชื่อเองนะคะ ก็ไปตรงดาวน์โหลดแล้วเราเซฟไว้ที่ไหนก็ที่นั่นนะคะ สำหรับธีมที่จะใช้นะคะ ก็นี่ธีมลายคุมะค่ะ คัดลอก อันนี้ง่ายมากเลยนะคะ ของใครเนี่ย ถ้าหากว่าลงลายไว้ที่ไหนก็ไปเลือกลายที่นานตาของส้มลงไว้ใน SD card นะคะ ก็เลยต้องเข้ามาในนี้ค่ะ เข้าไปที่ Android ค่ะ Data นะคะ แล้วก็หาลายนี่จะเป็น JP แล้วก็เลือกธีมค่ะ เสร็จแล้วเลือก EC4A นะคะ นี่ มันจะมีธีมของมัน มันจะมีอันนี้คือธีมของบาวนะคะ ที่เราโหลดมาเนาะ เราก็ทำการวางนะคะ วางอันนี้คือธีมที่เราจะเอาเนาะ เรามาดูวิธีการเปลี่ยนชื่อกันค่ะ อันนี้คลิกยาวเลย กดคำว่าเปลี่ยนชื่อ กดค้าง เลือกทั้งหมดแล้วก็ Copy นะคะ พอ Copy เสร็จแล้ว ลบทิ้งได้เลยค่ะ สำหรับใครที่ทำไม่เป็นกลัวว่าลบไปแล้วแล้วมันจะเป็นอะไรไหมนะ ไม่เป็นอะไรนะคะ ถ้าลายพังหรือลายไม่สามารถดูธีมหรือว่าโหลดธีมได้นะคะ ก็แค่ลบลายทิ้งแล้วก็ลงใหม่นะคะ ก็จะกลับสู่สภาพเดิมนะ ไม่มีปัญหาใดๆเกี่ยวกับตัวเครื่องเด็ดขาดนะคะ โอเค วิธีต่อมานะคะ ก็ ธีมนี้ที่เราจะเอาใช่ไหม กดเปลี่ยนชื่อค่ะ ลบชื่อเก่าออก แล้วก็วางชื่อที่เรา Copy ไว้เมื่อกี้ ไม่ว่าเวอร์ชันมันจะเปลี่ยนไปเยอะแค่ไหน แค่เราดูตัวหลักที่เราจะเปลี่ยนนะคะ ว่ามันชื่ออะไร แล้วกด Copy ชื่อนั้นไว้นะคะ แล้วเอาไปวางในตัวที่ เอาไปวางในธีมที่เราต้องการใช้เป็นรูปที่เราเอามานั่นแหละ กดตกลงค่ะ เปลี่ยนชื่อสำเร็จแล้วมันก็จะกลายเป็นนี่ธีมไฟล์ 24 นะคะ กดออกแล้วมาที่ LINE ค่ะ กดใช้งานเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เห็นไหม น่ารักไหมนี่ ก็อันนี้นะคะก็จะทำให้รู้ว่าที่เราทำลงไปเนี่ยมันถูกแล้วนะคะ โดยตอนแรกที่เคยทำคลิปออกมาคือต้องให้กดใช้งานก่อนใช่ไหมแล้วก็เข้าไปเปลี่ยนนะคะ ไปเปลี่ยนไฟล์ ในไฟล์ Explorer ของเรานะคะ ก็ตอนนี้ก็ไม่ต้องแล้วนะคะ ตอนนี้ก็แค่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ไปเปลี่ยนชื่อไฟล์ก๊อปวางก๊อปวางเลยนะคะ แล้วก็ ลบไฟล์เก่าทิ้ง แล้วก็เปลี่ยนชื่อไฟล์ใหม่ให้เป็นชื่อไฟล์ดั้งเดิม นะคะ เสร็จแล้ว